I got my best friend.
อีดอก กรีดอ่ะสวยมาก
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ไม่ไหวคุณผู้ชม Saweetie ปล่อย MV มาใหม่ Best Friend feat กับ Doja Cat ซึ่งก่อนหน้านี้ Back to Street อะที่ Saweetie เขาทำอะก็ดีมากๆ วันนี้ตอนแรกตูนจะแต่งหน้าเป็นลุคอื่นค่ะ แต่พอได้ดู MV ก่อน เดี๋ยวจะแต่งเป็นลุคของ Saweetie เลย ลุคนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งผมของเขาเนี่ยก็จะมีความ ghetto มีความ 2000 ชุดจะเป็นชาแนลแบบยุค 90 สมัยก่อน ส่วนหน้าจะเป็นแบบ flawless glam makeup เลย เราจะมาแต่งหน้ากัน primer วันนี้นะคะ ตูนใช้ Smashbox อันนี้นะคะ ถูไปให้ทั่วผิวหน้าเลย primer ตัวนี้มันจะไม่ใช่เนื้อครีมอะพอมันถูลงไปแล้วมันจะต้องใช้มือเกลี่ยอะมาพูดถึง Saweetie ดีกว่า Saweetie เนี่ยเขาก็เป็นนักร้องแรปเปอร์เป็นนักเขียนเพลงเป็นดีไซเนอร์ซึ่งเป็นหลายอย่างมากมีความสามารถรอบด้านนะคะ เกิดปี 1993 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเกิดปีเดียวกับตูนเลยอายุ 27 นั่นเองนะคะนางเป็นคนแคลิฟอร์เนียมีความเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะความแบบลูกครึ่งเอเชียกรุบ
The click real small, but we making big moves and we headed to the top so we can get a better view. Like,
คือความดังของนางเนี่ยเกิดจากการที่เรียนหนังสือไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าชอบทำเพลง อัพเพลงลง YouTube จนโปรดิวเซอร์เนี่ยได้ไปเห็นคือ Max Gousse นั่นเอง Max Gousse เนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Beyoncé YG Ty Dolla Sign อะไรต่างๆ มา แล้วก็ได้มาเจอกับ Saweetie ก็เหมือนแบบว่าต้องตาต้องใจกันนางก็เลยได้มาเป็นผู้จัดการให้กับ Saweetie นั่นเองคอนซีลเลอร์วันนี้นะคะตูนใช้ของ NARS นะคะสี Ginger นะคะ Medium 2 เรากลับมาใช้เขาอีกรอบหลังจากที่ตูน addict กับตัว Tarte Shape Tape มานานนะคะ พอกลับมาใช้ NARS รอบก็รู้สึกว่าเออเบาอะสบายใต้ตาดี Saweetie นะคะ เพลงแรกที่เขาอัดกับ Max Good เนี่ยก็เป็นเพลง Icy Girl ซึ่งตูนรู้สึกว่ากลิ่นอายของ Icy Girl เนี่ยเป็นเพลงที่ฟังยากมากหลังจากที่เราฟังครั้งแรกเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่กลายเป็นเพลงที่ไวรัลมากๆ ด้วยเสียงของนางเนี่ยมีความเอกลักษณ์แล้วก็rhyme การแต่งท่อนแรปฮิปฮอปต่างๆเนี่ยมีความเอกลักษณ์มากที่ตูนบอกว่าฟังยากเนี่ยเพราะว่าเพลงมันไม่มีท่อนฮุกทุกคนแต่กลายเป็นเพลงที่แบบติดตลาด แล้วทำให้นางอ่ะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้เลยนะ ขั้นตอนของตานะคะ ตูจะลงเป็น Urban Decay ตัวนี้ก่อนเลย Eye Primer นะฮะทำให้สีของเราเนี่ยติดทนนานแล้วก็ไม่ตกร่องนะฮะ พูดถึง Saweetie เนี่ย เพลง Icy Girl อ่ะ ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพลงนั้นนะมียอดวิวที่มากกว่า 10 ล้านวิวภายใน 3 สัปดาห์ จากการเป็นนักร้องใหม่ แล้วก็ มียอด stream มากกว่า 5 ล้านใน Spotify แถมยังขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ในแอปพลิเคชัน Musical.ly อีก มันปังมากตั้งแต่เพลงแรกแล้วอะค่ะทุกคน พอฟังครั้งแรกไม่ชอบ ตูนเลยตัดสินใจลองฟังหลาย ๆ ครั้ง เอ้ย ชอบว่ะ แล้วมันก็กลายเป็นว่าคำว่า Icy Girl อ่ะ ก็กลายเป็นลุคของ Saweetie ไปเลย สีตาวันนี้นะคะ ก็มีความแบบ cut crease แต่เป็นแบบ neutral นะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ไปทางสีเบจเลยง่ายๆ มีความสายฝอเลยแบบ ghetto ยุค 2000 นะคะ ตัดขอบปากชัดๆ แล้วข้างในเป็น gloss nude นะคะอ่ะตูก็ cut ไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าบล็อกตาของเราเนี่ยได้ทรงแล้ว ไล่จากสีน้ำตาลอ่อน ไปจนถึงน้ำตาลเข้มที่มีที่สุดใน palette หรือว่าจะใช้ palette อื่นมาช่วยด้วยก็ได้นะคะ วิธีการ cut ทรงให้มันเป็นฝอเนี่ยตูจะ cut ออกมาจนถึงเลยคิ้วลงมานิดนึง เพราะว่ากระบอกตาเราจะได้ชัดมากขึ้น หลังจากนั้นใช้คอนซีลเลอร์มาทาเขาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราใช้แปรงที่มันเป็นแปรงแบนๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันไหนเอาแบบง่ายๆจริงๆเลยนะ ตูนจะไม่ลงคอนซีลเลอร์ก็ลงแบบสีเบจไปเลย แต่ว่าวันนี้ไงวันพิเศษ ใช้แปรงเล็กๆนะคะ เกลี่ยตรงบริเวณขอบนิดนึง ใช้สีเข้มนะคะตูนจะใช้สีน้ำตาลแบบอมแดงนิดๆ
Pull up in my hood, best friend. I just gang up gray.
พอหลังจาก Icy Girl ได้รับผลตอบรับอย่างดีมากๆ เขาก็เลยปล่อยเป็น EP มาค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือมินิอัลบั้มนั่นเองนะคะ ก็ได้ร่วมงานกับเยอะแยะมากมายเลยจากพวกแรปเปอร์สาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tiffany Fox Cash Doll Desh Love นะคะ ก็เลยทำให้ EP เนี้ยดูเป็น EP ที่สมบูรณ์มากๆ แล้วตูก็ชอบมากๆนะ เพลงใน EP แรกที่ชื่อว่า Say Town Sorority อะค่ะ ซึ่ง Saweetie เนี่ยนะคะเขาก็ได้เคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือเล่มหนึ่งว่าอินฟลูเอนเซอร์ของชีวิตเขาในการทำเพลงเนี่ยตั้งแต่มหาลัยจนถึงปัจจุบันเนี่ย จริง ๆ แล้วแม่ของเขาชอบ Lil' Kim มาก ๆ แต่ว่า influ ของเขาจริง ๆ คือ Nicki Minaj เว้ยแล้วตูนก็เฝ้ารอและอยากเห็นผลงานนะคะที่ Saweetie ไป featuring กับ Nicki Minaj มากๆ
Tap, tap, tap in. Diamonds dancing on your neck, nigga, tap in. Tap, tap, tap in. Fucking nigga, get rich, bitch, tap.
ใช้สีปัดแก้มของ Tom Ford นะคะสองสีผสมกันไปเลยอย่างนี้ ไม่ต้องปัดเยอะเพราะว่าฟอร์ดเขาไม่ได้ปัดเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ปัดเฉียงขึ้นไปคู่กับ contour แบบนี้เลยนะคะ พูดถึง Best Friend ซิงเกิลใหม่ของ Saweetie นะคะ ตูนชอบมากแอบฟังไปแล้ว คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันพูดถึงความแบบคู่ขาเพื่อนซี้เพื่อนสนิทสาวแซบอะไร feel ประมาณนี้ เหมาะกับส่งให้เพื่อน เหมือนแบบรู้ใจกันอะไรต่างๆ หลังจากที่ Saweetie เขาได้ปล่อย EP มาทั้งหมด 2 EP แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะตูนเชื่อว่าแฟนคลับ Saweetie รวมถึงตูนเองด้วยเนี่ย ก็เฝ้ารอการแบบรวมเป็นอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มนะคะ รอมากๆ ก่อนหน้านี้เขาปล่อยมาไม่ว่าจะเป็น My Type ที่ดังมากๆ หรือว่า Tap In นะคะที่สไตล์ MV ก็มีความเก๋มากๆ และ Back to Street นะคะ ที่ได้Jhené Aiko มาก็เลิศมากๆเลยทีเดียว ลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวตูนใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วเขียนขอบปากก่อนจริงๆอ่ะมันควรใช้เป็น lip liner เว้ยแต่ว่าคือ lip liner ไม่มีอ่ะหมดก็เลยใช้ดินสอเขียนคิ้วพักหลังตูนจะเขียนขอบปากแบบชัดมากแล้วก็ทาลิปกลอสลงไปเลย มันใช้ได้เหมือนกัน จริงๆ ฉันลองมาละ
Yeah. Tap, tap, tap.
เขียนเสร็จแล้วมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ เราทานี้ก่อนดีกว่า ลิปชี งงไหมจริงปะ <laughs> ตัว test ไม่คือตัวหลักอ่ะมันหมดก็เลยเอาตัว test มาใช้ เบอร์ 4นะคะที่คุณใช้
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had two, three.
ลุค Saweetie จาก MV Best Friend นะคะแต่จริงๆควรจะแต่ง2คนเนาะมันจะได้มีความเป็นแบบ Best friend จริงๆ เอ้ย
หล่อนแต่งเป็นใครอ่ะ
แต่งตัวไปไหนอ่ะ
ฉันเป็นโดจ้าหล่อนไม่ได้บอกว่าหล่อนจะแต่งตัว
ฉันเป็น Saweetie ใน MV เพลงใหม่ไง
ฉันก็แต่งมาเหมือนกัน
อ้าว
หล่อนไม่บอกก่อน
นี่เราไม่บอกเหรอ
แต่ยังดีนะที่ลุคเราไม่ซ้ำกันอ่ะ
ไม่จะแต่งแล้วทำไมไม่มาแต่งด้วยกันไปแต่งให้ที่ไหนเนี่ยแต่งมาจากบ้านเหรอ
จ้างช่าง
จ้างแต่งทำไมต้องแต่งเพลงเนี้ย
ก็ฉันชอบเพลงใหม่จ้ะหนู
ว่าผมกูไปไง
ผิดฝั่ง รู้ไม่จริงถ้าบอกผิดฝั่ง
อ้าวมึงคิดว่ามึงรู้จริงเหรอ
แต่งมาขนาดนี้ตูนเอ้ย
ถ้ารู้จริงเดี๋ยวกูให้โทรหาเขาเลย
มึงจะโทรหาเขาได้ไงคะฮอลลีวูด
กูมีเบอร์ดาราทั้ง
ฮอลลีวูด
กูมีเบอร์ดาราทั้งฮอลลีวูดค่ะ
เลิกหลอกเพื่อนสักเรื่องหนึ่ง
อ่ะมึงไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
มึงไม่เชื่อใช่ไหม
มึงอย่ามาต่อมึงอย่ามาต่อ
เดี๋ยวกูโทรเลย08ใช้08อ่ะ
อเมริกาเขาขึ้นต้นด้วยบวกหนึ่งจะหนู
อ๋อเหรอ
แม่มึงหลอกกูโอ้โห
อ่ะกูโทรเลยกูหลอกอะไรตึ๊บ
Oh my god!
Oh my god! Hi, sweetie.
Oh my gosh. You guys look so good.
Thank you. I love your hair so much.
Well, you know, we, your fans, like, we do everything to like, too excited to like meeting you. So it just like, let's dress up like Saweetie and Doja.
I am Saweetie.
No, you Ellie.
<laughs> Sorry, I'm Alie Black Cobra.
I'm Kung.
Yeah,
Kazuma.
We are influencer in Thailand.
So I heard that you're a rapper, songwriter, and designer. So which role do you like the most?
I love being a businesswoman because I like getting money. So,
<laughs>
yeah, definitely the businesswoman.
Yeah. Okay.
Could you tell us a bit about your new song, Best Friend, featuring with Doja Cat? What's behind the song?
I wanted a song to dedicate to all the best friends out there because, you know, like you do so much crazy stuff for your best friend. You're loyal, you're ride or die, and you play dress up with them like you two. So like, we needed a best friend song. So I had to get my girl Doja because I've been knowing her for some time and I think she complimented it so well.
Collaborate with so many amazing artists. Are there anyone else do you want to collaborate with in the future?
Definitely Rihanna.
Oh, Rihanna?
She's such a businesswoman. I'm pretty sure she's just out there getting more deals. But yeah, we got to bring Ree back.
I know.
Every time like her fans like trying to comment about like new album, <laughs> everything, she just like, it's 2021, who's talk about that?
Mm-hmm. Oh my God.
<laughs> The outfit from the music video are so fabulous, like so good.
<laughs>
Was like inspiration for like those outfits.
I just wanted to be a bad bitch.
What your best look in music video?
Like your favorite look.
Yes.
The icy on the word, and I've never seen it before, so that was my favorite.
Oh my god, is that heavy? Is that...
It was so heavy, it fell off.
Oh, that's why you just laid down.
I love you when you twerk on the car, when the car driving.
<laughs>
Yes.
Yes, you like that one?
It's
Yeah, that was so good.
freak. I love it.
That's so good.
Yes.
How to rap to your single best friend to just your favorite part.
Beep, beep. Is that my bestie in a testing? Is that my best? Is it beep, beep? Is that my bestie in a testy?
That's my
<laughs> Is
In a taxi?
that my bestie in a Tesla, like a Tesla car?
Oh, Tesla car. Oh, in Tesla.
Ah.
Oh.
Yeah. So beep, beep. Is that my bestie in a Tesla?
Well, beep, beep. That's my bestie in the Tesla. Well, let's teach you Thai in return. We're going to teach you that's my best friend. She's a real bad bitch, but in Thai.
Okay, I'm ready.
นี่สิเพื่อนฉัน
Nisi Plantan.
คนนี้แซ่บสุด
Con mi zapsu.
Yes.
Yes. นี่สิเพื่อนฉัน
นี่สิเพื่อนฉันคนนี้แซ่บสุด
คนนี้แซ่บสุด
Nisi Panchan con si zapsun.
<laughs> That was close.
Yes, it's cute.
That was close. And the other one where this was like, don't be mean, but in Thai, เจยาวีน
Yeah, y'all win.
เจยาวีนเจยาวีน
Yeah, y'all win. Yeah, y'all win.
เจยาวีน don't be mean.
เจยาวีนเจ ยาวีน
Don't be mean. เจยาวีน
That's so good.
Love you.
Another word is like thank you, but in Thai.
ขอบคุณค่ะ
Kap kun ka.
Yes, that's
Yes.
oh my god, you're so good.
Very good.
Lastly, anything you want to say to your Thai fans?
Thai fans?
How do I say I love you?
ฉันรักคุณ
Chandra Kun.
Oh, it's cute.
Yes, that's so, so sweet.
Chandra Kun, and thank you so much for the support.
Thank you so much, sweetie.
You're welcome. Thank you. You guys look so bomb. I'm going to post a picture on my story.
Oh, thank you.
So
Thank you.
Can't wait you to come to Thailand.
after quarantine, I'm going to come to Thailand, okay?
Well, hit us up. You know where to find us.
So you all be ready.
<laughs>
Okay, I'll be waiting for that.
Okay. ขอบคุณค่ะ
Khop khun ka.
ขอบคุณค่ะ Thank you. We love you.
Love you guys too.
Bye.
That's my best friend. She a real bad bitch.
She a real bad bitch. <laughs>
She a real bad girl.
So nice to meet you guys.
Bye.
Bye.
กูบอกแล้วว่ากูโทรได้เกินไปไหม
มันเกินไปไหม
ก็รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนชอบฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แกเอาเบอร์เขามาจากไหนก่อน
สนิทกันเมื่อก่อนเรียนหนังสือด้วยกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอยากได้มึงไปเล่น MV นะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่หรอ
อันนี้แกล้งจริงอันนี้แกล้งจริงมึงแต่มึงเก่งอะมึงเอา contact มาได้ไงอะเล่าสิ
ว่าง่ายๆคือก็นางก็แบบอยากมาจอยที่กลับประเทศไทยนะก็เลยเลือกจิ้มอินฟลูเอนเซอร์มาก็ได้เป็นฉันฉันก็ดีใจ
แล้วทำไมต้องเป็นหล่อนน่ะ
เพราะว่าฉัน I'm a best friend you're a best
ตูนบุญมากบุญมากมาก
บุญมากจริงๆบุญมากจริงแต่หวังว่าสักวันหนึ่งตูกับกุ้งคงได้ไปเจอ Saweetie ตัวจริงอ่ะโอเควันนี้ยังไงขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะได้เจอ Saweetie เหมือนตูนเหมือนกุ้งด้วย
ชีน่ารักมากค่ะทุกคนตื่นเต้นมากไม่คิดว่ามันจะโทรไปจริงๆ
น่ารักจริงๆ วันนี้ดีใจมากที่ให้กุ้งมานะคะคุยกับ Saweetie ให้เพราะว่าทางเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลยให้กุ้งมาใช้
เอาไปบอกเขาทำไมว่าเราเตรียมมา
เอาเหรอ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
เดินมา Bye. That's my best friend. She a real bad bitch.
Cheer up bitch.
My best friend, she a real bad drive her own car. She don't need no lift in a strip club. No, my girl gon' tip. Now she twerking, she throw it down and come back in.